งานราชการนั้นคืองานของแผ่นดิน มีผลเกี่ยวเนื่องโดยตรงถึงประโยชน์ของประเทศชาติ และประชาชนทุกคน ดังนั้น ข้าราชการผู้ปฏิบัติบริหารงานของแผ่นดิน จึงต้องทำความเข้าใจถึงความสำคัญในหน้าที่ และความรับผิดชอบของตนให้ถ่องแท้ แล้วร่วมกันคิด ร่วมกันทำ ด้วยความอุตสาหะ เสียสละ และด้วยความสุจริตจริงใจ พระบรมราโชวาท พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องในวันข้าราชการพลเรือน เมื่อวันที่ 1 เมษายน พุทธศักราช 2560 สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง รายการสยามานุสติวันนี้ตรงกับวันเสาร์ที่ 13 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2564 ตรงกับวันขึ้น 2 ค่ำเดือน 4 ปีชวด ผลิตรายการโดยส่วนสารนิเทศ สำนักกิจการมวลชนและสารนิเทศ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร อาคารที่ตั้งณสวนรื่นฤดีกรุงเทพมหานคร และดิฉัน อิสราวรรณหาวารี ทำหน้าที่ดำเนินรายการค่ะ สำหรับวันนี้นำเสนอเรื่อง หมู่บ้านอพป.สันติภาพอย่างถาวรในพื้นที่ค่ะ ท่านผู้ฟังคะ ในอดีต ลัทธิคอมมิวนิสต์และการก่อการร้ายได้แพร่ระบาดเข้ามาตามชนบทของประเทศไทย รัฐบาลยังขาดประสิทธิภาพในการดูแลแก้ไขปัญหาต่างๆ และราษฎรไม่สามารถช่วยตนเองให้รอดพ้นจากภัยดังกล่าวได้ จึงง่ายต่อการแทรกซึมบ่อนทำลายในการเสริมสร้างความมั่นคง และก่อให้เกิดสันติภาพอย่างถาวรในพื้นที่ จึงเกิดโครงการอาสาพัฒนาและป้องกันตนเอง หรืออพป.ขึ้น โดยมีกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร เป็นหน่วยงานหลักในการจัดตั้ง ในการประสานงาน อำนวยการ กำกับดูแล ตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงปัจจุบัน คณะรัฐมนตรีได้อนุมัติหลักการของโครงการอพป.เมื่อวันที่ 22 ตุลาคม พุทธศักราช 2517 มีวัตถุประสงค์เพื่อเสริมสร้างความมั่นคงของหมู่บ้าน ทั้งในด้านการรักษาความปลอดภัย เศรษฐกิจ สังคม และการปกครอง ซึ่งปัจจุบันได้มีการจัดตั้งหมู่บ้านอพป.ขึ้น ตามพระราชบัญญัติจัดระเบียบบริหารหมู่บ้านอพป.พุทธศักราช 2522 โดยมีจุดมุ่งหมาย เพื่อการประสานงานให้พลังมวลชนทั้งมวลที่เกี่ยวข้องของชาติได้ผนึกกำลังที่จะต่อต้านภัยก่อการร้ายในทุกวิถีทาง จัดระเบียบการบริหารเพื่อให้การปฏิบัติและการดำเนินการ เพื่อก่อให้เกิดความร่วมมืออย่างใกล้ชิดระหว่างหน่วยราชการและเจ้าหน้าที่ทั้งพลเรือน ตำรวจ ทหาร ในทุกระดับ ซึ่งจะทำให้ระบบและโครงการต่างๆของหน่วยราชการนั้นๆ ที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาและป้องกันในระดับหมู่บ้านให้บังเกิดผลสูงสุด และเพื่อทำให้ประชาชนมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น มีความปลอดภัยจากการก่อการร้ายต่างๆ การดำเนินงานของหมู่บ้านอพป.ประกอบด้วย งานพัฒนาบริการ หรือพบก.ได้แก่ การจัดให้มีการฝึกอบรมราษฎรให้มีความรู้ความสามารถเกี่ยวกับการพัฒนาและบริการในด้านต่างๆ เพื่อพัฒนาและส่งเสริมการประกอบอาชีพ การฝึกอาชีพเสริม และการบริการสังคมภายในหมู่บ้าน พร้อมทั้งผนึกกำลังเกี่ยวกับการพัฒนาและบริการในทุกสาขาของหน่วยงานต่างๆ ลงในหมู่บ้าน งานพัฒนาบริหารหมู่บ้านอพป.หรือพบม.ได้แก่ การจัดให้มีการเลือกตั้งคณะกรรมการกลางหมู่บ้านอพป.เพื่อฝึกให้สามารถปกครองและการบริหารหมู่บ้านได้ด้วยตนเอง ตามพระราชบัญญัติจัดระเบียบบริหารหมู่บ้านอพป.พุทธศักราช 2522 ได้อย่างจริงจัง และบังเกิดผลเป็นรูปธรรมที่ชัดเจน และงานรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านหรือรปภ.ได้แก่ การจัดให้มีการฝึกอบรมราษฎรในเรื่องการรักษาความปลอดภัยในหมู่บ้าน ให้ราษฎรได้รู้และสามารถป้องกันและต่อต้านการก่อการร้ายด้วยวิธีการต่างๆได้ด้วยตนเอง บทบาทหน้าที่และภารกิจของหมู่บ้านอพป.คือการดำรงความสำคัญและความต่อเนื่องในการดำเนินงานโครงการอพป.เพื่อเป้าหมายในการพัฒนายกระดับคุณภาพชีวิตและความเป็นอยู่ของประชาชนให้สูงขึ้น อันจะนำไปสู่เป้าหมายหลักของชาติ คือประเทศชาติมั่นคง ประชาชนมั่งคั่ง รวมทั้งเสริมสร้างและพัฒนาระบอบประชาธิปไตยขั้นพื้นฐานในระดับหมู่บ้าน เพื่อให้ประชาชนได้เรียนรู้ เกิดการร่วมคิด ร่วมทำ และรับผิดชอบต่อสังคม โดยส่วนรวมของชุมชนนั้นๆ เพื่อนำไปสู่การพัฒนาระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข เป้าหมายสูงสุดของโครงการอพป.คือการรักษาความสงบเรียบร้อย และความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของราษฎรในหมู่บ้าน รวมทั้งการประสานกลุ่มพลังมวลชนในพื้นที่ทุกรูปแบบ ผนึกกำลังที่จะวางระบบรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน โดยเฉพาะในจังหวัดชายแดนภาคใต้ ได้มีการจัดตั้งชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน หรือชรบ.
เต็มพื้นที่ทุกหมู่บ้าน เพื่อต่อต้านการก่อความไม่สงบ ซึ่งกระทรวงมหาดไทยในฐานะหน่วยงานที่กำกับดูแลการบริหารโครงการอพป.มุ่งที่จะส่งเสริมและสนับสนุนให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในการดำเนินงานทางด้านการพัฒนาป้องกันและแก้ไขปัญหาเพื่อให้เกิดผลสูงสุด เป็นหมู่บ้านที่เข้มแข็งทั้งด้านเศรษฐกิจสังคมการปกครอง สามารถที่จะพึ่งตนเองได้มากยิ่งขึ้นในอนาคต ท่านผู้ฟังคะ โครงการอพป.สามารถสร้างความเข้มแข็งและภูมิคุ้มกันปัญหาต่างๆเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตพี่น้องประชาชน รวมทั้งสร้างสภาวะแวดล้อมที่สงบสันติ ให้แก่ประชาชนในหมู่บ้านอพป.อีกทั้งยังสร้างความรักความสามัคคีให้เกิดขึ้นในชุมชนหมู่บ้านเป็นจุดเริ่มต้นสำคัญสนับสนุนการทำงาน และให้ความร่วมมือกับหน่วยงานความมั่นคง ซึ่งการผนึกกำลังมวลชนที่เข้มแข็งและมีจิตสำนึกด้านความมั่นคงเป็นพื้นฐานความสำคัญในการสร้างเป็นปึกแผ่นให้กับประเทศชาติค่ะ ท่านผู้ฟังสามารถแนะนำหรือติชมรายการและติดตามฟังรายการย้อนหลังได้ที่ www.isoc.go.th เลือกเมนูสำนักกิจการมวลชนและสารนิเทศ ทิ้งท้ายรายการวันนี้ด้วยสารคดีพิเศษวันนี้ที่จดจำวันนี้ที่จดจำวันที่ 13 กุมภาพันธ์ เป็นวันที่ 44 ของปี หรือวันที่ 45 ในปีอธิกสุรทิน ตามปฏิทินสุริยคติแบบเกรกอเรียน เมื่อถึงวันนี้จะยังเหลือวันอีก 322 วันในปีนั้น วันที่ 13 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2428 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จโดยเรือพระที่นั่งอัครราชวรเดชไปทรงเยี่ยมเรือรบอังกฤษชื่อเรือออเดเชียส เรืออากาเมมนอน เรือวิจิแลนด์ และเรือแดริง ซึ่งเดินทางจากฮ่องกงมาทอดสมออยู่ที่สันดอนปากแม่น้ำเจ้าพระยา พบกับรายการสยามานุสติได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ
หากสยามยังอยู่ยังยืนยง เราก็เหมือนอยู่คงชีพด้วยหากสยามพินาศลง ไทยอยู่ ได้หรือ เราก็เหมือน มอดมวยหมด ส สกุลไทย ใครร้านใครรุก ดาวแดนไทย ไทยรบจนสุดใจ ขาด ดิน เสียเนื้อเลือดหลั่งไหล ยอมฝรั่ง สิ้นแล เสียชีพไทย เสียสิ้น ชื่อ ก้องเกียรติงาม หากสยามยังอยู่ ยังยืนยง เราก็เหมือนอยู่คง ชีพ ด้วย หากสยามมีนรงค์ ให้อยู่